คลิปนี้นะครับผมจะขอพูดถึงการเล่นเชิงนะครับ หรือว่าการลงนวมในกีฬามวยนะครับ มวยในที่นี้นะครับ ผมจะขอพูดถึงกีฬามวยไทยนะครับสำหรับการเล่นเชิงในกีฬามวยไทยนะครับ ก็จะเป็นการฝึกทักษะในเรื่องของการออกอาวุธนะครับ เป็นการจับจังหวะต่อสู้นะครับ ออกอาวุธหมัดเท้าเข่าศอกนะครับ นอกจากฝึกจับจังหวะในการออกอาวุธใส่คู่ต่อสู้แล้วนะครับ ยังเป็นการฝึกป้องกันตัวนะครับ หรือว่าเป็นการฝึกเก็บอาวุธคู่ต่อสู้นะครับ เวลาเราออกอาวุธใส่คู่ต่อสู้นะครับ คู่ต่อสู้ก็ต้องมีการสวนกลับมานะครับ เราจะทำยังไงในการแบบป้องกันตัวให้ได้นะครับ หลบหลีกนะครับ ปัดป้องนะครับ ให้ปลอดภัยจากอาวุธคู่ต่อสู้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นจังหวะในการออกอาวุธนะครับ หรือว่าการหลบหลีกป้องกันตัวนะครับ ปัดป้องจังหวะต่างๆนะครับ ในการเก็บอาวุธคู่ต่อสู้นะครับ สิ่งที่จะขาดไม่ได้นะครับ หรือว่าต้องเพิ่มเติมเข้ามานะครับ จะเป็นในเรื่องของเหลี่ยมตัวนะครับ เหลี่ยมตัวเหลี่ยมมวยนะครับ สิ่งนี้นะครับมันก็จะช่วยให้เรานะครับ เอาตัวรอดจากอาวุธคู่ต่อสู้ได้นะครับ ในระดับหนึ่งนะครับ เป็นการพลิกแพลงเกมนะครับ เหลี่ยมไหนนะครับ ควรออกเหลี่ยมไหนควรป้องกันนะครับ เหลี่ยมไหนควรออกข้างนะครับ ผมว่านะครับถ้าเรามีเหลี่ยมตัวหรือว่าเหลี่ยมมวยที่ดีนะครับ ก็จะช่วยให้เราเอาตัวรอดได้นะครับ หรือว่าชิงความได้เปรียบเหนือคู่ต่อสู้ได้นะครับสำหรับกีฬามวยไทยนะครับ เป็นกีฬาประเภทต่อสู้นะครับ เป็นเกมการแข่งขันที่ต้องชิงไหวชิงพริบนะครับ ชิงความได้เปรียบนะครับ เหนือคู่ต่อสู้นะครับ ในการออกอาวุธในการเก็บอาวุธต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าให้ผมสรุปเกี่ยวกับการเล่นเชิงในกีฬามวยไทยนะครับ ก็จะเป็นการฝึกออกอาวุธแบบจริงจังนะครับนำทักษะที่เราเรียนรู้มานะครับ หมัดเท้าเข่าศอก การป้องกันตัว การเคลื่อนไหวต่างๆนะครับ การยืนที่มั่นคง ทุกอย่างนะครับ เกี่ยวกับทักษะมวยนะครับ เราจะนำมาใช้ตอนที่เราเล่นเชิงนะครับ หรือว่าต่อสู้จริงนะครับ ถ้าพูดถึงข้อดีของการเล่นเชิงนะครับ จะทำให้เราได้เรียนรู้นะครับ ทักษะการออกอาวุธต่างๆนะครับ แล้วก็การป้องกันตัวนะครับ ลูกไหนนะครับที่เราแก้ไม่ได้หรือว่าทำไม่ได้นะครับ เราก็จะรู้ตอนเราเล่นเชิงนะครับ เราก็ต้องย้อนกลับมาแก้ไขตัวเองนะครับ ฝึกฝนใหม่ครับ ในแต่ละทักษะนะครับ ให้มีความชัดเจนมากขึ้นนะครับ ในการออกอาวุธในการป้องกันตัวต่างๆนะครับ หลายคนนะครับอาจจะสงสัยนะครับ หรือว่ามีคำถามนะครับ ว่าเวลาเล่นเชิงนะครับ เราควรเล่นหนักเบาแค่ไหนนะครับ ก็สำหรับผมนะครับในการเล่นเชิงนะครับ ก็จะเล่นอยู่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ หรือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่จังหวะนะครับ หรือว่าเล่นเบากว่านี้ไปเลยนะครับ เพราะว่าเป็นการ save ทั้งตัวเองแล้วก็คู่เล่นเชิงนะครับ จริงๆแล้วนะครับ ถ้าเราฝึกทักษะออกอาวุธได้ถูกต้องนะครับ แล้วก็ชำนาญแล้วนะครับ เราจะมีการควบคุมความแรงความเร็วของอาวุธได้นะครับ จะออกหนักหรือว่าออกเบานะครับ หรือว่าออกแค่ป้องกันนะครับ ยกหลอกยกอะไรก็แล้วแต่นะครับ เราจะมีการควบคุมที่ดีนะครับ โอเคครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับ ก็เป็นการเล่นเชิงนะครับ ในกีฬามวยไทยนะครับ ในระดับนักกีฬาหรือว่านักมวยอาชีพนะครับ ที่ผมกล่าวมาทั้งหมดนะครับ ทีนี้ถ้าเป็นมือสมัครเล่นนะครับ หรือว่าคนทั่วไปนะครับ ที่ออกกำลังกายนะครับ การเล่นเชิงนะครับ ก็เปรียบเสมือนว่านะครับ เราได้ฝึกการออกอาวุธแบบจริงจังนะครับ จากที่เราฝึกเตะเป้าหรือว่าเตะกระสอบนะครับ ฝึกทักษะต่างๆมาแล้วนะครับ ลองมาฝึกจับจังหวะออกอาวุธแบบจริงจังนะครับ ใส่คู่ต่อสู้นะครับ ทีนี้นะครับ ถ้าเป็นมือใหม่หรือว่า มือสมัครเล่นนะครับ ในการเล่นเชิงนะครับ อาจจะงงๆนิดนึงนะครับ เพราะว่าเป้าเราจะไม่นิ่งนะครับ คู่ต่อสู้เราก็จะเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆนะครับ เราก็ต้องหาจังหวะในการเข้าทำหรือว่าป้องกันตัวให้ดีนะครับ มีการเคลื่อนไหวตัวตลอดเวลานะครับ ไม่ยืนเป็นเป้านิ่งนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับการฝึกในการเล่นเชิงนะครับ ก็จะเป็นระดับที่ยากขึ้นมานะครับ มีความซับซ้อนขึ้นมานะครับ มีการใช้ไหวพริบปฏิภาณนะครับ ส่วนบุคคลนะครับ ในการมาทำการฝึกซ้อมเล่นเชิงนะครับ ทักษะต่างๆที่เรียนรู้มานะครับ เราจะนำมาใช้ทั้งหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ กระบวนการเล่นเชิงนี้นะครับจะทำให้เราเรียนรู้ที่จะป้องกันตัวได้แบบจริงจังนะครับนำมาใช้ได้จริงนะครับ และที่สำคัญไปกว่านี้นะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องของการออกกำลังกายนะครับ กีฬามวยไทยนะครับ ก็เป็นกีฬาประเภท cardio นะครับ แล้วก็มีการใช้กล้ามเนื้อร่วมด้วยนะครับ มีการใช้ข้อต่อในการ movement ในท่าทางต่างๆนะครับ ไขมันเรานะครับก็จะถูก burn ได้แบบเต็มที่เช่นกันครับ แล้วก็กล้ามเนื้อมีความแข็งแรงนะครับ มีความยืดหยุ่นของข้อต่อดีขึ้นนะครับ โดยรวมแล้วนะครับ กีฬามวยไทยนะครับ ก็ไม่ใช่กีฬาที่น่ากลัวนะครับ หรือว่ารุนแรงขนาดนั้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งชนิดกีฬานะครับ ที่สามารถให้เรานำมาออกกำลังกายเพื่อสุขภาพที่ดีขึ้นได้นะครับ ความหนักความเบานะครับ อยู่ที่โปรแกรมการฝึกแต่ละบุคคลนะครับ ปัจจัยเกี่ยวกับสุขภาพแต่ละบุคคลนะครับ ว่าจะสามารถเล่นได้แค่ไหนนะครับ และโปรแกรมการฝึกนะครับ ต้องเหมาะสมที่สุดนะครับ กับแต่ละบุคคล ผม Trainer Title ขอบคุณครับ